สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับที่ 14 ได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวนะครับ ใหญ่มาก วันนี้จะทำปลาดุกฟูนะครับ ปลาดุกย่างมาแล้วนะครับ วิธีการทำก็คือเราพยายามจะลอกหนังออกนะครับเอาหนังออก เอาแต่เนื้อนะครับ โอเคครับ แยกเนื้อออกหนังออกกล้างออกก็จะเหลือประมาณนี้นะครับสำหรับเอาไปทำปลาดุกฟู วันนี้ก็จะใส่ไข่ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาเนื้อนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไปโขลก โขลกในครกหรือปั่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ได้เนื้อมาแล้ววันนี้ใส่หนังด้วยครับจะได้หนัง ก็เอามาโขลกนะครับอย่างนี้ให้ละเอียด ปกติเขาไม่ใส่หนังกันเพราะว่าใส่หนังมันจะดำๆนี่ทำกินเองก็ปลาดุกก็ต้องอร่อยที่หนังใช่ไหมไม่เป็นไรครับทำเองไม่เป็นไรโขลกใส่น้ำมันพืชลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเวลาทอดมันจะได้แล้วก็โขลกมีไข่ด้วยว่าไข่ได้แล้วครับปลาดุกย่างแกะเอาก้างออกนะครับ แล้วก็ตำลงไปในครกวันนี้ก็แยกเป็นเอาหนังใส่ด้วยเพราะว่าอยากให้หนังมันเข้าไปแทรกอาจจะไม่สีไม่สวยแต่จะอร่อยนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับ ซึ่งไข่จะทอดแยกนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์สำหรับยำปลาดุกฟูนี้นะครับ ก็จะมีกระหล่ำเอาไว้ลองนะครับ ผักชีทำน้ำยำถั่วทอดนะครับโรยพริกแห้งคั่วมะม่วงเปรี้ยวพริกแดงจินดาทำน้ำยำน้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็หอมแดงนะครับ ประมาณมีแค่นี้นะครับตั้งไฟนะครับถ้าตั้งไฟนะครับเทน้ำมันลงไปน้ำมันน่าจะไม่พอเดี๋ยวสักครู่นะครับ จุดไฟนะครับ ให้รอให้น้ำมันร้อนนิดหนึ่งแล้วเราก็จะเอาปลาดุกนะครับใส่ร้อนประมาณ100องศานะครับแล้วก็เริ่มทอดเลยครับใส่ปลาดุกลงไปครับถ้ามีหนังมันอาจจะกระเด็นนิดนึงพอดีเราไม่ได้เอาหนังออกทั้งหมดนะครับ มันมีหนังอยู่ครับกระเด็นออกมาก่อนนี่ครับบาง <coughs> นี่ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับกระเด็นสนุกเลย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับปลาดุก ทอดแล้วนะครับ ก็เอามาโรยบนผักรอง วันนี้แยกหนังกับไข่ไว้ต่างหากนะครับ ปลาดุกฟู ไม่ใส่แป้งเลยนะครับ เนื้อล้วนมีไข่ด้วยแล้วก็มีหนังนะครับ เสร็จแล้วก็ มาโรยด้วยนะครับ ถั่วทอด ถั่วทอด ใส่หมดเลยนะครับ มันไว้ก่อน แล้วก็มีพริกทอดนะครับ พริกแกวทอด ตัวนี้70เปรี้ยวๆเค็มๆออกหวานนิดๆ น่าจะโอเคนะครับ เราก็ใส่ หอมแดงลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริก แดงจินดานะครับ ความเผ็ดตามชอบ ใส่ลงไปใส่เยอะเลยนะครับ ใส่พริกแดงจินดาลงไป คนครับ ใส่มะม่วง มะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้ขอแม่ค้ามาจาก
ไม่ได้กิน
หน้าค่ายวันนี้ครับ
ถูกแล้วแต่หมายถึงว่าจะได้ตัดข้าวน้อยๆ
แล้วก็ใส่ ผักชี
เดี๋ยวโหกินหาได้ของพูดข้าวกินไง
โอเคครับ
ไอ้กินลูก เออเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนบอกที่แหละค่อย อุ่นกิน
เสร็จแล้วครับน้ำยำ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ เครื่องเคียงครับ ใส่ถั่วคั่วลงไปหน่อยครับ ถั่วเยอะวันนี้ใส่ทั้งคั่วทั้งคั่วทั้งทอด เสร็จแล้วครับ ปลาดุกฟู พร้อมน้ำยำ สำหรับมื้อกลางวันวันนี้ครับวันเสาร์ที่14เดือนมิถุนายนครับ สวัสดีครับ